สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกับแอดมินในรอบบ่ายเนาะค่ะเนาะแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้เบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายนเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งกันได้จ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขมหาเฮงกันก่อนเลยซึ่งงวดที่ผ่านมา16มีนาคมเพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนนะจ้ะ7667เด้อพี่น้องเพิ่นให้มา2หางให้มา09กับ76ก็ให้เข้า7667 2ตัวบนเด้อจ้าแนวทางเลขมหาเฮงเฮากะไปเบิ่งต่องวดประจำวันที่1เมษายนกันต่อเลยซึ่งเลขมหาเฮงเพิ่นก็ได้ให้แนวทางมาแล้วซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้มา2หางคือเก่าเนาะจ้านั่นก็คือ92กับ33เด้อจ้าเลขมหาเฮงแนวทางรัฐบาลไทย1เมษายน9229กับ33เนาะจ้า33บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเลขเบิ่นเด้อพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่าจัดเด้อจ้าแนวทางเลขมหาเฮงเพื่อเพิ่นให้โชคให้มาเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็ให้เขางวดนี้ก็อาจเข้าอีกก็ได้เนาะไผสิไปฮู้เนาะจ้าก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่เสียหลายเนาะจ้าพี่น้องไปเบิ่งกันต่อที่แนวทางเลขดังฉลาก5ภาคเด้อพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายน10เลขดังงวดประจำวันที่1เมษายนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็มีตัวเลข71 25 89 82 21 65 29 94 38และก็68เด้อพี่น้องเด้อเลขดังฉลาก5ภาคก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องไผแคปบ่เป็นก็จดเอาไว้เบิ่งกันจ้า10เลขดังที่มีแนวโน้มว่าสิมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็จดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบเบิ่งเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อจ้างวดประจำวันที่1เมษายนเนาะไปเบิ่งต่อชุดต่อไปซึ่งก็เป็นแนวทางของเหนือเมฆนีออนแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เมษายนชุด3ตัวโตดก็มีตัวเลข857 852 859 572 579แล้วก็729เด้อพี่น้องชุด3ตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ572 579แล้วก็729เด้อต่อด้วยแนวทาง2ตัวบนล่างตรงๆนะจ๊ะซึ่งก็มี17 27 37 31 41 61 25 35 และ 65 โตที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ 17 31 37 แล้วก็ 61เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเหนือเมฆนีออนเด้อจ้าก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามคือกันก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าแต่ถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องคิดหลายดูช่องถัดไปเด้อจ้า ไปเบิ่งชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดแพนพารวยเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทย1เมษายนซึ่งเพิ่นก็ให้ตัวเลขมาหลัก5หลัก8หลัก6แล้วก็หลัก7แล้วก็เพิ่นก็จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ได้ตัวเลข86 87 56แล้วก็57เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดแพนพารวยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามคือกันเนาะจ้าเพิ่นก็ให้ชนกับ แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้า8668ก็เป็นเลขดังเนาะในอนาคตดังแท้ๆจากงวดนี้ก็ต้องไปหาลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ8668เป็นเลขดังแล้วในตอนนี้เนาะจ้าหายากคันบ่ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่มีทางได้เนาะพี่น้องเนาะก็จัดกันไปเด้อจ้ามักก็จัดเด้อจ้าพี่น้อง ท้ายนี้ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าแล้วก็ต้องขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อการลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมันๆมีโชคมีลาภกันเบิดทุกคนเด้อจ้าแอดมินก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า